สวัสดีค่ะ เพื่อนๆที่รักของแม่ออนทุกคนนะคะ วันนี้แม่ออนจะพาเพื่อนๆมาเอาไหมพรมสามพายเศษไหมพรมนะคะ เอามาถักดอก กระจุ๋มกระจิ๋มน่ารักน่ารักนะคะเพื่อนๆ อ่า แม่ออนว่าจะถักเสื้อขอบนะคะเพื่อนๆนี่ค่ะ ก็มาลองดูกันนะคะ วันนี้แม่ออนก็จะพาเพื่อนๆมา อ่ามาทำดอกกันนะคะดอกนี้ถักไม่ยากนะคะเพื่อนๆแต่ก็ ใช้ความอดทนนิดนึงนะคะความพยายามนิดนึงเพราะมันเป็นจุกกระจิกนะคะเพื่อนๆ อ่าเราก็มาเริ่มกันเลยค่ะ ส่วนเพื่อนๆจะมีไหมอะไรก็ก็ถักได้เลยนะคะแต่ส่วนตัวแม่ออนจะเอาไหมพรมสามพายนะคะ ที่มันอ่าเศษสีสามสิบห้าสีเฉดสีของแม่ออนที่แม่ออนจำหน่ายอยู่นะคะ ทีนี้เราปั่นมาแล้วมันก็มันเหลือค่ะเหลืออย่างละนิดละหน่อยแม่ออนก็ได้โอกาสนะคะ มาทำ อ่า ลายสวยๆอย่างนี้นะคะเพื่อนๆที่น้องๆหรือว่าลูกหลานก็ทำสวยจัง แม่ออนทนไม่ไหวแม่ออนก็เอามานะคะเอามาเอามาเอามา นั่นน่ะ <laughs> มาต่อค่ะใครจะต่อเป็นอะไรก็สุดแท้แต่นะคะแต่ส่วนตัวแม่ออนก็กะว่าจะทำเสื้อ นะคะ เอาเราเรามาลองกันเลยค่ะ มาลองมาลองกันเลยแม่ออนจะเอาลายเอาสีที่มัน เห็นชัดๆก่อนนะคะเพื่อนๆสีตัวในเราใช้สีไหนก็ได้นะคะแล้วแต่เพื่อนๆเลย มาค่ะ เรามาเริ่มกัน ตรงนี้เราเหลือไว้ยาวนิดนึงนะคะ ไว้ดึง ปั่นพันไหมนะคะ ดึงมาเราจะได้ห่วงอย่างนี้ค่ะ เสร็จแล้วเราก็ขึ้นไปหกห่วงค่ะเออหกโซ่ค่ะหนึ่ง สองสามสี่ห้าหก แล้วเราก็มาจิ้มเอาโซ่แรกนะคะ จิ้มเข้าไป ดึงเลื่อนผ่านมาก็ได้เลยนะคะเพื่อนๆนี่ค่ะ เสร็จแล้วขึ้นโซ่ไปที่หนึ่งสอง สาม สี่นะคะ ขึ้นโซ่ไปสี่แล้วพันหัวเข็ม ลงไป เสร็จแล้วให้เราโซ่หนึ่ง นี่ค่ะ เราก็ลงไปให้ให้ให้เต็มสิบสองหลักค่ะ โซ่หนึ่งกั้นตลอดนะคะ ลงไปให้เต็มห่วงจะได้ที่ อ่า สิบสอง สิบสองหลักค่ะ แม่ออนถักอยู่ตรงนี้คือเขียวมิ้นท์นะคะเพื่อนๆ สีสันสดใสมาก ถักอะไรก็สวยค่ะไหมพรม นี่ค่ะ ไหมพรมสามพายจะเส้นเล็กกว่าสี่พายนะคะ บางทีเพื่อนๆมือใหม่ยังไม่เข้าใจ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง ค่ะ เมื่อเราได้ที่สิบสองแล้ว สิบสองหลักแล้วนะคะ แล้วก็โซ่หนึ่ง ทีนี้เราก็มา จิ้มเอาที่หนึ่ง สอง สาม หลักที่สามนะคะ เราจะเหลือไว้ตรงนี้หนึ่ง หนึ่ง หนึ่งห่วง อ่า หนึ่งโซ่ นี่ค่ะ เสร็จแล้ว ตัวนี้ดึงค่ะ ดึง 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 แล้วก็เช็ค นะคะ เช็ค เช็ค เช็คดู อ่า ว่ามันโอเคไหม ได้สิบสองไหมนะคะ เมื่อเราได้ที่สิบสองแล้ว ตัวนี้ เราตัดเลยค่ะ งานเราจะได้เรียบร้อยไปเลยนะคะ เพื่อนๆ ทีนี้เราจะเอาสีไหนมาใส่ แม่ออนจะเอาชมพูซิตี้ ชมพูซิตี้นี้เป็นชมพูบานเย็น <laughs> แม่ออนจะเอาชมพูซิตี้นะคะ มา เราก็จะมาต่ออีกเส้นหนึ่งนะคะ แล้วก็ดึงไหมมาประมาณนี้ ล้วงดึงมาเลยค่ะ ดึงลอดผ่านมาก่อนนะคะ เสร็จแล้วเราก็ล้วงลงห่วงแรกเลยนะคะ ช่องแรกเลย ดึงมา แล้วเราค่อย มัดนะคะ ตรงนี้เราจะเรียกว่ามัด แล้วเพื่อนๆดึงตรงนี้ แล้วก็ดึงส้นไหมส้นนี้ มันจะแน่นเลยนะคะ เพื่อนๆนี่คือแน่น เสร็จแล้วให้เราขึ้นโซ่ไปที่หนึ่ง สอง สาม พันหัวเข็มนะคะ ทีนี้ล้วงลงไปในห่วง ห่วงเดิม ควัก ควักนะคะ ตรงนี้เราก็จะได้หนึ่ง หนึ่งกีบ เสร็จแล้วให้เราตัดเลยค่ะ ตรงนี้ เพราะเรามัดให้แน่นแล้วนะคะ เพื่อนๆอย่าลืมตรงนี้เราต้องมัดให้แน่นเลยนะคะ อ่า ตัดเพื่อน้องเขาจะได้ไม่ ไม่ ไม่เถอะทะกับเรา หลังจากนั้นให้เราโซ่สามนะคะ เพื่อนๆ หนึ่ง สอง สาม พันหัวเข็มค่ะ ล้วงไปในช่องถัดไปเลยนะคะ ควักพักไว้นะคะ ควักสองพักไว้ พันหัวเข็ม ล้วงลงไป ควักสองพักไว้ หลังจากนั้นเรารวบเลย นี่นะคะ ขยับงานให้แน่นนะคะ เสร็จแล้วให้เราโซ่หนึ่ง สอง สาม พันหัวเข็มไปเลยค่ะ ควักสองพัก ควักสองพัก รวบหมด โซ่หนึ่งสองสามพันหัวเข็ม ลงไป ควักสองพักไว้ พักไว้ รวบหมดค่ะ เราก็จะได้อยู่ที่ สิบสองกลีบนะคะ นี่ค่ะ โซ่จะเป็นโซ่สามนะคะ พันหัวเข็ม ล้วง พัก ควักสองพักไว้ค่ะ ง่ายๆนะคะ เราสลับสีแล้วน้องก็จะโอเคสวย เราทำเป็นผ้าห่มผ้าคลุมไหล่ก็ได้นะคะเพื่อนๆ สนใจสั่งมาเลยนะคะ แม่ออนจัดยี่สิบสีนะคะ ม้วนละยี่สิบกรัมค่ะ ยี่สิบสี จะได้อยู่ที่ ยี่สิบม้วน สี่ร้อยกรัมค่ะ สองร้อยเก้าสิบแปดบาท บวกส่งสิบเก้าบาทนะคะ นี่ค่ะ รวมเบ็ดเสร็จแล้วก็จะอยู่ที่สามร้อยสิบเจ็ดบาท สี่ร้อยกรัม ยี่สิบสีค่ะเพื่อนๆ นะคะ สนใจสั่งมาได้เลยค่ะ เพื่อนๆจะเอาสีล้วนเลยก็ได้ สีไหนก็ได้เลือกได้ค่ะ นี่ค่ะ เราเมื่อเราจบงานเราก็โซ่สามเหมือนเดิมนะคะ แล้วเราก็มาจิ้มเอาหัวหลักเลยค่ะ ลงไปตรงนี้ อ่า ดึง ดึงลอดผ่านค่ะ อ่า เมื่อเราดึงลอดผ่านเราก็จะได้งานแบบนี้นะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง นะคะ เมื่อเราได้สิบสองแล้วเราจะขึ้นสี สีเขียว สีเขียวนี่เป็นตัวเสื้อนะคะ เขียว เขียวสมอนท่อน เขียวสมอนท่อน <laughs> เขียวสะท้อนแสงนะคะ ตัวนี้ ตัดได้เลยค่ะ เราตัดเผื่อไว้ประมาณนี้ เพื่อน้องเขาจะไม่ไม่หลุดนะคะ อ่า แล้วเราก็มาใส่เขียวกัน เขียวเราก็เอาส้นไหมประมาณนี้นะคะ อ่า ดึง ดึงลอดผ่านก่อนนะคะ เพื่อนๆ นี่ค่ะ เสร็จแล้วเราค่อยมาล้วงลง ช่องแรกเลยนะคะ เอาส้นไหม เก็บมา ดึงขึ้นมา แล้วเราก็ อ่า เอ็ก มัน แล้วเราก็ดึงตัวนี้ แล้วก็ดึงตัวนี้นะคะ น้องจะได้แน่นๆเลยนะคะ ตรงนี้มันจะไม่หลุด ทีนี้เราจะโซ่แปดนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด พันหัวเข็ม ล้วงลงที่เดิมนะคะ ค่ะ แล้วก็ควักสอง ควักสอง ตรงนี้ ได้หนึ่งห่วงนะคะ เสร็จแล้วเราตัด ตัดไหมไปพร้อมเลยนะคะเพื่อนๆ ถ้าเราดึงไหมไปด้วยมันก็จะเห็นเป็นสี มันจะไม่สวยค่ะ อ่า เราตัดไปเลย เสร็จแล้วเราก็โซ่ โซ่ห้าค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆ เราจะทำเป็นสี่มุมนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ลองเอ็กลงอีกช่องหนึ่งค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ทีนี้พันหัวเข็ม มาลงตรงนี้ หนึ่งหลักค่ะ เสร็จแล้วให้เราโซ่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า พันหัวเข็ม ลงที่เดิม ควักสอง ควักสอง เราก็จะได้เป็น สองฉสองแฉกแล้วนะคะ ทีนี้ แฉกที่สามกับแฉกที่สี่แม่ออนก็จะพาเพื่อนๆต่อไปเลยนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ถ้าเราทำดอกแรกเราก็ทำไปให้ให้ครบเลยนะคะ ดอกที่สองเราก็เริ่มต่อ แม่ออนก็จะพาต่อเลยค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ในแฉกที่สามนี่เราจะเริ่มต่อ แล้วก็พันหัวเข็มมา ล้วงตรงนี้ ดึงมา นี่ค่ะ เราได้หนึ่งหลักแล้ว ทีนี้เราจะโซ่สาม หนึ่ง สอง สาม เพื่อเราจะต่อนะคะ เราก็เอางานมา ตรงนี้ อ่ะ ตรงนี้เป็นสีชมพูเหมือนกันเลย <laughs> ชมพูอ่อนกับชมพูแก่ นี่ค่ะ เราก็จะมาล้วงตรงนี้ ล้วงตรงห่วง เอ็กมาค่ะ เสร็จแล้วให้เราโซ่สาม นะคะ เราก็พันหัวเข็มมานะคะเพื่อนๆ เอามาลงตรงนี้ หนึ่งหลักของเรานี่นะคะ อ่า นี่ค่ะ เสร็จแล้วเราก็โซ่ไปที่สองโซ่นะคะ อ่า สองโซ่ทีนี้เราจะต่อ เราก็มาล้วง อ่ะ ล้วง X ฝั่งนี้ โซ่สอง กลับมาค่ะ แล้วก็มาล้วงลงงานเราตรงนี้ โซ่สองกลับไปค่ะ ล้วงไป โซ่สองกลับมาค่ะ โซ่สอง ไปค่ะ โซ่สอง ทีนี้เราก็จะมาใส่ ใส่ห่วงตรงนี้ พันหัวเข็ม ลงไป ควักสอง ควักสอง เสร็จแล้วเราโซ่หนึ่ง สอง สาม เราก็จะมาจิ้มงานตรงนี้ ต่อ ตรงนี้เป็นแฉกนะคะ ต้นไหมเราก็มัดไปด้วย น้องก็จะได้แข็งแรง หนึ่ง สอง สาม กลับมา ลงตรงนี้ แล้วก็โซ่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า พอเราจะปิดดอก เราใส่โซ่ห้าค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ปิดดอก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ทีนี้ปิด ปิดเราล้วงเลยนะคะ ล้วง เรากะว่าให้เราได้อยู่ในโซ่สาม มัดให้แน่นเลยค่ะ อ่า ล็อกอีกทีหนึ่งค่ะ แล้วเราก็ตัดไหมเลย ตัดไหมชิ้นขึ้นมาแล้วก็เพื่อนๆก็ อ่า เอาให้น้องมาอยู่ตรงจุดตรงนี้ เพื่อเราจะได้ อ่า ต่อใน ในดอกถัดไปนะคะ เราจะเก็บต้นไหมไปด้วยเนี่ยค่ะ เพื่อนๆ นี่ค่ะ แล้วก็ ลอดห่วงลอดโซ่มา งานเราจะได้ไม่ งานเราจะได้แข็งแรง มันจะ ไม่มีโอกาสหลุด นี่ค่ะ เราก็เก็บมาไว้ เพื่อเราจะได้ต่อ เนี่ยค่ะ เหมือนแม่ออนทำตรงนี้ ตรงนี้เราต่อเสร็จแล้วเราก็หนีบ นี่ค่ะเพื่อนๆ รอบต่อไปเราก็ต่อไปนะคะ ต่ออย่างนี้เลยค่ะ ต่อไม่ยาก งาน งานง่ายๆ สวยๆ นะคะ งานง่ายๆ สวยๆ ตรงนี้ว่าจะทำเสื้อ แต่ไม่รู้ว่าจะเป็นเสื้อหรือจะเป็นผ้าคลุมไหล่ หรือว่าเป็น อ่า ผ้าห่มคลุมไหล่สวยๆก็ได้นะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะ เราเล่นสีเล่นลายมันก็โอเคอยู่ สวยงามตามท้องเรื่องค่ะเพื่อนๆ โอเคค่ะเพื่อนๆ แม่ออนก็มา จิ๊กจิ๊กจ๊กจ๊ก <laughs> ให้เพื่อนๆดูค่ะ โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ